สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง Boythemath นะ วันนี้นะครับอยู่กับซีรีส์ความลับที่ครูคณิตไม่เคยบอกคุณนะครับ หรือบอกแล้วแต่คุณลืมนะ วันนี้เราพบกันนะครับใน EP ที่ 6 แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้พี่บอยมีสอนนะครับซีรีส์ตัวนี้นะครับไว้ 5 EP ก่อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวพี่บอยทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่สนใจอยากเรียนย้อนหลังนะครับ เข้าไปติดตามได้เนาะมีความลับสำคัญนะครับ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เนาะที่น้องๆควรจะรู้นะครับ พี่บอยมีแชร์ไว้เยอะมากเลยนะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันวันนี้นะครับ อย่าลืมนะ ช่วงนี้นะครับพี่บอยมีหนังสือแนะนำนะครับ ที่พี่บอยเขียนเองเนาะก็คือเล่มติวเข้ม math นะครับสำหรับสอบห้อง gifted แล้วก็โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะฮะเล่มนี้ดีอย่างหนึ่งคือ มีสรุปเนื้อหาครบทุกบทนะครับ รวมถึงแนวโจทย์ข้อสอบ 320 ข้อนะครับ แล้วก็มีคลิปเฉลยละเอียดนะครับ ที่ไม่มีในช่อง YouTube นี้นะครับ อีก 80 ข้อนะ เด็กๆอุดหนุนพี่บอยได้นะครับ มีวางจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์นะครับ Shopee Lazada เนาะ แล้วก็ทางร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ B2S 9 in C1 นะครับ ศูนย์หนังสือจุฬาเด็กๆสามารถนะครับ เข้าไปนะครับเลือกซื้อเลือกช็อปได้เนาะเดี๋ยวพี่บอยทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ เด็กๆสามารถนะครับ เข้าไปซื้อได้เลย ตามทันนะครับ โอเค อ่ะก่อนที่จะเรียนกันวันนี้เนาะพี่บอยจะพูดอย่างนี้นะครับ อันนี้มันเป็นเนื้อหาที่เรื่องหนึ่งนะครับ ที่สำคัญสำหรับตอนที่น้องๆเรียนเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายจำได้ไหมนะถ้าใครอยู่ชั้นระดับมต้นนะครับม2ถึงม3เนาะจะเคยเรียนเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนะฮะซึ่งซีรีส์นี้พี่บอยก็มีสอนไว้ครบถ้วนนะครับ มีสอนไว้ครบถ้วนเลยนะครับ เด็กๆสามารถนะครับ เข้ามานะครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องตัวสามเหลี่ยมคล้ายได้เดี๋ยวพี่บอยทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเพิ่มเติมนะโอเคนะครับ พี่บอยขอวาดรูปง่ายๆนิดนึงนะฮะนี่คือรูปสำคัญของบทสามเหลี่ยมคล้ายเลยเนาะถ้าพี่บอยนะครับมีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเดี๋ยวลองดูนะ มุมนี้มุมนี้มุมนี้พี่บอยให้มุมนี้นะครับ เป็นมุมฉากนะครับ มุมหนึ่งเนาะขอไฮไลท์ไว้ก่อน ตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับ ถ้าพี่บอยนะ ลากเส้นหนึ่งนะลงมานะเส้นนี้ลากมาตั้งฉากที่ฐานนะ แสดงว่าเด็กๆจะรู้เลยว่าเส้นสีม่วงพี่บอยก็คือความสูงใช่ไหมครับ ของรูปสามเหลี่ยมเนาะความสูงรูปสามเหลี่ยม ซึ่งตัวนี้พี่บอยขอเขียนเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ABC แล้วกันนะสามเหลี่ยม ABC และจุดที่ลากเส้นลงมานะครับนะลากเส้นลงมาเจอเนี่ยนะพี่บอยให้เป็นจุด D dog นะครับจุด D dog แล้วกันเนาะโอเคทฤษฎีสำคัญอันนึงนะครับ ที่เด็กๆควรรู้เลย ใครรู้เนี่ยจะทำข้อสอบไวมากนะถ้าเกิดพี่บอยมีความยาวนะ ระหว่างนี่นะ A ถึง D นะครับ ให้เป็น A หน่วยแล้วกันเนาะแล้วก็ความยาวนะครับจาก D ถึงนะครับ C นะเท่ากับ B หน่วยลองดูนะมี A หน่วยกับ B หน่วยเนาะนะแสดงว่าตอนนี้พี่บอยโน้ตไว้ก่อนนะ ความยาวด้าน AD นะครับ เท่ากับ A หน่วย แล้วก็ความยาวด้านนะครับ DC เท่ากับ B หน่วย โอเค ตรงนี้นะ นี่คือไฮไลท์ของเรื่องนี้เลยนะครับ ถ้าจากทฤษฎีนะครับของสามเหลี่ยมคล้ายเนาะ แล้วก็เรารู้ว่าสามเหลี่ยม ABC ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยนะ จากนะครับ สามเหลี่ยมคล้าย นะ แล้วก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยนะครับสองส่วนด้วยกันนะเด็กๆนะครับ โดยนะจุดสำคัญนะของรูปนี้พี่บอยย้ำอีกทีเนาะ คือ AC นะต้องตั้งฉากกับ นะครับ BD นะอันนี้หนึ่งเนาะแล้วก็ AB นะครับต้องตั้งฉากเหมือนกันนะกับ BC นะครับ โอเคสองส่วนด้วยกันเนาะ ถ้าเด็กๆเห็นตรงนี้ปุ๊บนะครับเข้าคอนเซปต์รูปนี้เลยเนาะ เด็กๆสามารถหาความสูงได้แบบง่ายๆเลยครับ เราสามารถหาความสูงของสามเหลี่ยมได้แบบง่ายๆจากความยาวแค่ ด้าน AD และ DC เท่านั้นนะครับ โดยเราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยครับเด็กๆความสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้มีค่าเท่ากับ square root นะครับ a คูณ b square root นะครับ a คูณ b ง่ายไหม ง่ายมากถูกไหมครับซึ่งสูตรนี้ตอนที่พี่บอยสอนเรื่องความคล้ายพี่บอยก็มีเน้นย้ำไว้เนาะ นะครับเน้นย้ำไว้ว่าสูตรนี้เดี๋ยวเราจะเจอบ่อย โอเคนะครับพี่บอยให้ดูตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเนาะ พี่บอยก็จะมีสามเหลี่ยมนะครับรูปนี้เลยแล้วกันนะ เรามาประยุกต์ใช้นิดหนึ่ง เดี๋ยวพี่บอยลากเส้นตรงมาเลยเนาะ แต่ประยุกต์ใช้ของพี่บอยเนี่ยพี่บอยจะให้ความสูงมา ให้ h มานะครับ เท่ากับ6หน่วยแล้วกัน h 6หน่วยเนาะ แล้วพี่บอยก็มีเหมือนเดิมนะครับ A B C นะครับ อันนี้ D dog เนาะลากเส้นมาตั้งฉากกันนะ จุดนี้พี่บอยให้มีความ ยาวนะครับ12หน่วย12หน่วยเนาะส่วนจุดนี้เป็นความยาวที่พี่บอยจะถามแล้วกันนะ ว่าตรงนี้เท่าไหร่DC นะครับความยาวของด้าน DC ตรงนี้เท่าไหร่สีเหลือง นะถ้าใครไม่รู้ทฤษฎีนี้ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้ นะครับค่อยๆทำไปเนาะอาจจะต้องใช้พีทาโกรัสทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเสียเวลาใช่ไหมครับแต่ถ้าเด็กๆรู้สูตรนี้ สูตรที่พี่บอยเพิ่งพูดตะกี้เนี่ยสูตรเนี้ย เด็กๆสามารถทำได้แบบไวๆรวดเร็วมาก ถูกไหมครับเพราะว่าเราต้องการหาด้าน DC นี่เรารู้แล้วว่าตัวเนี้ยนะครับเป็นสามเหลี่ยมคล้าย นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็เข้าเขาที่เป็น AC ตั้งฉากกับอะไรครับ BD เนาะแล้วก็ AB ตั้งฉากกับ BC ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่บอยก็ตั้งสูตรไปเลยใช่ไหมว่าอะไรครับ ความสูง h เนาะมีค่าเท่ากับอะไรครับ square root ใช่ไหม a คูณ b เนาะซึ่งในที่นี้ พี่บอยอาจจะเขียน a เป็นความยาวด้าน AD ก็ได้ ความหมายเหมือนกันนะ แล้วก็ B เป็นความยาวด้าน DC ก็ได้แบบนี้ก็ได้ครับ ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ารูปนี้มันก็สูตรเดียวกันใช่ไหม A นี่มันคือ AD อ่ะ ใช่ไหมครับ B นี่มันคือ DC อ่ะ ถ้าตามรูปเนาะ พี่บอยก็แทนค่าไปเลย โจทย์ให้ h มาเท่าไหร่ครับเด็กๆ ให้ h มาเท่ากับ6ส่วนด้านนี้นะครับ AD เป็นเท่าไหร่ 12 DC เป็นเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ถูกไหมฮะ พี่บอยให้เป็น B ไว้แล้วกันนะตามทฤษฎีให้เป็น B ไว้ เสร็จแล้วพี่บอยอยากจะหาว่า B มีค่าเท่าไหร่ทำไงครับ เด็กๆก็ใช้นะครับ ความรู้เรื่องรากใช่ไหมครับ เรื่องตัว square root เนาะ อยากกำจัด square root พี่บอยก็ต้องทำไงครับ ยกกำลังสองไปสองข้าง เนี่ยพี่บอยยกกำลังสองไปสองข้าง พอยกเสร็จเนาะ6กำลังสองก็เป็นเท่าไหร่ครับ 36ด้านนี้พี่บอยได้ละ36ส่วนด้านนี้ square root หมดไปก็เป็น12คูณกับอะไรครับ คูณกับ b เสร็จแล้วพี่บอยก็ย้ายข้างใช่ไหมครับ ย้าย12ไปหาร36เนาะ จากคูณมาหารนะครับ ก็เป็น36นะครับ ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ 12 36ส่วนด้วย12เด็กๆก็ได้แล้วว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เลย3หน่วย ใช่ไหมครับ ตัวนี้ เป็นไง ไหวไหม ไหวมาก ใช่ไหมครับเนี่ย แค่เด็กๆรู้สูตรเนี่ย เด็กๆสามารถหาความยาวด้าน B หรือด้าน DC ได้เลยเนาะ มีค่าเท่ากับ3หน่วยนะฮะ นะ ยังไงก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีตัวสามเหลี่ยมคล้ายแล้วก็สามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ สูตรนี้สำคัญมากนะ ย้ำอีกทีนะครับ อยากจะหาความสูงเนาะ h นะครับ มีค่าเท่ากับ square root a คูณ b ส่วนเรื่องพิสูจน์สูตรนะครับ เด็กสามารถกลับไปเรียนได้นะครับ ที่ ซีรีส์เรื่องความคล้ายเดี๋ยวพี่บอยทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเจอกันใน EP ถัดไป วันนี้พี่บอยไปก่อนนะเด็กๆ สวัสดีครับ